Good morning everyone นะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ Friday นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับ friend นะคะ ไปทั้ง 2 คลิปแล้วนะคะ วันนี้ครูกิ๊กก็มารีวิว lesson นะคะ ก็คือการทบทวนบทเรียนกับในเรื่องของ friend ที่เราได้เรียนไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะวันนี้ อ่ะก่อนอื่นก็มาทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะ vocabulary นะคะคำแรกนะคะคำว่า friend friend ก็หมายถึงใครคะ ในบทนี้มันชื่อ friend อยู่แล้วนะคะ friend ก็หมายถึงเพื่อนนะคะคำที่สองนะคะคำว่า new นะคะ new หมายถึงสิ่งใหม่นะคะ อย่างเช่นตอนนี้เป็นวิถี new normal นะคะ ก็คือวิถีใหม่นะคะโควิดทำให้เราต้องมีวิถีแบบ new normal นะคะ ต่อมาคำว่า nice นะคะ nice nice แปลว่าดีครูกิ๊กเคยบอกแล้วว่าคำว่า nice เนี่ยจะมีความหมายเดียวกับคำว่า good นะคะ ที่แปลว่าดีเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขียนไม่เหมือนกัน อ่านออกเสียงไม่เหมือนกัน แต่ความหมายเหมือนกันนะคะคำต่อมาคำว่า now n o w now นะคะ now แปลว่าตอนนี้ เดี๋ยวนี้นะคะ ต่อมาคำว่า chubby นะคะ c h u b b y chubby chubby แปลว่า รูปร่างอวบนะคะ อย่างครูกิ๊กไม่ใช่ chubby นะคะครูกิ๊กเป็น fat นะคะครูกิ๊กคืออ้วนเลยนะคะ ถ้า chubby คือรูปร่างยังอวบๆอยู่นะคะ ยังไม่อ้วนนะคะ ต่อมาคำว่า thin t h I n thin แปลว่า ผอม ผอมเลยนะคะ thin คือผอมนะคะอ่ะต่อมาคำว่า slim s l I m slim slim แปลว่าบาง รูปร่างบาง slim ในที่นี้จะแตกต่างจากคำว่า thin ที่แปลว่าผอมนะคะคำว่า thin คือต้องผอมเลยอะค่ะ นักเรียนผอมมากๆ แต่ถ้าเป็น slim เนี่ยคือหมายถึงรูปร่างกำลังบอบบางกำลังพอดีนะคะ ต่อมาคำนี้ b e s t best ก็คือแปลว่าดีที่สุดคำว่า nice แปลว่าดีนะคะ n I c e nice แต่ถ้า best นี่คือดีที่สุดคือดีกว่านะคะ ต่อมา h I s his นะคะ ก็คือคำที่ใช้การแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ซึ่ง his จะใช้กับผู้ชายนะคะ แต่ถ้าเป็นคำว่า her h e r her ก็เป็นคำที่แสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกัน แต่จะใช้สำหรับผู้หญิงเท่านั้นนะคะ ถ้า his ใช้กับผู้ชาย แต่ถ้า her นะคะ ใช้กับผู้หญิงนะคะอ่ะทีนี้มาดู grammar นะคะ ก็คือประโยคที่เราได้เรียนไปนะคะ ในเรื่องของ friend นะคะประโยคนี้นะคะ This is my best friend นะคะคำว่า best นะคะ Best คำนี้ก็แปลว่าดีที่สุดนะคะ friend ก็คือเพื่อนอ่ะนี่คือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะบอกว่าคนไหนคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ถ้าเป็นเพื่อนผู้ชายนะคะ ผู้ชายเมื่อกี้นะคะ ใช้คำว่า his แล้วก็ตามด้วยคำว่า name is แล้วก็ตามด้วยชื่อของเขานะคะ ตัวอย่างเช่น เพื่อนผู้ชายที่ดีที่สุดของครูกิ๊กก็อาจจะเป็น his name is Jiffy นะคะ เพื่อนที่ดีที่สุดของครูกิ๊กที่เป็นผู้ชายชื่อว่า Jiffy นะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนสนิทของนักเรียนหรือเพื่อนที่ดีที่สุดของนักเรียนเนี่ยเป็นผู้หญิง ก็ให้นักเรียนบอกว่า her name is นะคะ ผู้ชายใช้ his ผู้หญิงใช้ her นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อนะคะของเพื่อนเรา อ่ะประโยคต่อมานะคะ นอกจากเราจะบอกว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเนี่ยคือใครแล้วชื่ออะไร ถ้าเกิดว่าเราไปเจอเพื่อนใหม่นะคะ เราอาจจะอยากรู้ว่าเพื่อนเราเนี่ยมาจากที่ไหน มาจากประเทศไหน หรือมาจากที่ไหนนะคะ เราก็จะถามด้วยประโยคนะคะ Where are you from? ก็คือคุณมาจากไหนนะคะ วิธีการตอบนะคะ ถ้าเป็นการสนทนาระหว่างเรากับเพื่อนแค่2คนนะคะ เวลาเราถามเพื่อน เพื่อนก็จะต้องตอบเราว่า I am from แล้วก็ตามด้วยชื่อประเทศนะคะ แต่ถ้าจะเป็นการถามถึงบุคคลที่3นะคะ ก็คือไม่ใช่เป็นการสนทนาระหว่างเรากับเธอ ฉันกับเธอแล้ว ก็จะเป็นการสนทนาถึงถามถึงอีกคนนึงนะคะ โดยถามคนนี้ถึงคนอีกคนนึง ก็จะถามว่า where is ถ้าเป็นผู้ชายใช้ he นะคะ where is he from? ถ้าเป็นผู้หญิงให้ถามว่า where is she from? ครูกิ๊กเคยให้วิธีการจำแล้วนะคะ ว่าผู้หญิงบวชเป็น she นะคะ ก็จะเรียกว่า she ภาษาอังกฤษนะคะ ผู้หญิง แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็คือ he นะคะ แล้วเวลาตอบนะคะ ถ้าถาม he คือถามถึงผู้ชายก็ต้องตอบขึ้นต้นด้วยผู้ชายถาม he ตอบ he นะคะ he is from แล้วตามด้วยชื่อประเทศ หรือชื่อสถาน หรือชื่อจังหวัด หรือเป็นชื่อที่ที่เขามาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเป็น she she is from แล้วก็ตามด้วยชื่อประเทศ ชื่อจังหวัด หรือชื่อสถานที่ หรือชื่อที่ที่เขามานะคะ ทีนี้นะคะ วันนี้เป็นการเรียนทบทวนนะคะ เกี่ยวกับ friend ในตอนที่ 1 และตอนที่ 2 ของเราไปแล้วเนี่ย ครูกิ๊กก็วันนี้ก็ไม่ได้มีใบงานอะไรนะคะ แต่เป็นการให้นักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบนะคะ เป็นเกมแบบทดสอบของครู Test 1 นะคะ เรื่อง friend นะคะ จะมีคำถามทั้งหมด 10 ข้อนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าไปทำเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนแคปหน้าจอให้ครูกิ๊กด้วยนะคะ แล้วส่งเข้ามาในไลน์นะคะ เพื่อที่ครูกิ๊กจะได้ทราบว่านักเรียนได้เข้าไปทำแบบทดสอบของครูแล้วนะคะ วันนี้ภาษาอังกฤษก็ง่ายๆนะคะ สบายๆ กับการทำแบบทดสอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ จะขึ้นในบทใหม่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ครูกิ๊กก็ลาไปก่อนค่ะ เราพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ